สวัสดีครับ ผมศักรินทร์ บักขามเปียกครับผม
ครับวุธกาฬสินธุ์ครับ
ครับผม วันนี้เรามาลัก เย็บปากแห้ง มาลักยามลี่พี่ปุ๊ เราบ่ทันลุกตอนนี้ ฝนกะตกนำนะ สงสัยนอน นอนเลย นอนลืมบ่จักเนาะ เปล่า ไปเมืองลี คือบ่ล่ะพี่วุฒิ คือบ่ล่ะ ต้องเดินค่อยๆ ใช่ไหม ปลามันจะได้ยินเสียงเราใช่ไหม น้ำมันบ่มีไหม น้ำมันบ่มีไหม โอ้ ต้นอิหยังคืองามแท้ โอ้ ฝนมันจะตกจริง ตกเมื่อคืน
เงียบเลย
เงียบเลยใช่ไหม มาสิมาลัก มาลอยยามดีเพิ่นคักๆ เออ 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 นะ โอ้ เตียนเอิดเติด ไม่มีหยังเกิดขึ้นเลย เป็นไงพี่วุฒิ โบเบ๋ น้ำมันบ่ไหลแฮง ผู้ใดมา เจ้าของลีมา เจ้าของลี ลี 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 เจ้าของลี โอ้ย เจ้าของลีมาว่าสิมาลอยเอาปลาคักๆ อยู่ ปานนี้ว่าไปเติมน้ำมัน ลอยมานำ โบเบ๋ น้อยเดียว
ให้ไปเอาเครื่อง
บ่แล้วสิให้ ไปสิมาลอยเอาสองคนกับวุฒิกาฬสินธุ์มาสอนปลา สวิง สอนเอาเลย พี่พี่พี่ พี่ฟังนี่พี่วุฒิ หมกหนึ่งตัว แล้วสิพาไปเก็บบักขาม กะปูก็มีนะ กะปูน้อย เดี๋ยวพาไปเก็บบักขาม เพิ่นว่าเพิ่นมายามอะ ข้อยก็ไปยามแล้วนะ บ่มี
แน่นอน
กะปู กะปู พี่วุฒิ กะปูตัวหนึ่งนะ เทิงๆ แม่นอยู่บ่นะ เทิงแยง บ่แม่นบ่
ปลาซิวตัวหนึ่งแล้วก็หลายอยู่ เพิ่
นว่าเพิ่น เอ้ย มีน้ำบ่ มีน้ำ บ่มีปลาดอก ว่าซั่น ไปยามมาว่าหั่น
ล้างปลารอบสุดท้าย
มึงผลงาน มึงผลงาน อุ๊ย เป็นไงพี่วุฒิ เป็นจังไดเนี่ยครับ ผลงานเป็นไง ก็ได้ป่น
ซ่อนปลา
ป่นเนาะ ลวกผัก แต่งเพลงอันนี้ให้แน่นะ แต่งเพลงมนต์รัก รักปาดีปาลีให้แน่ มนต์รักรักปาดี ปลาลงลีปลาลงตอน เฮ็ดอีหยังวะพี่ปุ๊แนวนี้นะโอ้มันบ่แม่นเฮ็ด หมากอีหยังนี่ บ่เฮ็ดตัวล่ะ เฮ็ดเพาะ บ่แม่น อีหยังแนวนี้ ของ เฮาบ่อ้าย ของเพิ่นมานะ
เป็นเรื่องพยาบาลเลย ประมาณ นะ ผมยังไม่อย่างน้อยแรง
พอได้ป่นครับพี่น้อง
อื่นคนละ
เอือดจังมึงใหม่เนาะ จังมึงใหม่
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ